สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเซลแนนนะคะ แนนพาทุกคนมาพบกับรถ 2 แถวคันด้านหลังของแนนเลยค่ะ คันนี้เลย คันนี้นะคะเป็นสเปคแคปตัวเริ่มต้นเกรด S ค่ะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าแต่งหลังคา 2 แถวเพิ่มเติมนะคะ ใส่เบาะนั่งอยู่ด้านท้ายด้วยนะคะ จดทะเบียนนะคะ ลูกค้าคันนี้จะจดทะเบียนนั่งคุ้มครองเป็นตัวป้ายฟ้านะคะขนส่งรวมผู้โดยสารด้วย เดี๋ยวพาไปดูสเปครถนะคะ เบื้องต้นเลย ตัวรถนะคะ ตัวนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนล้อนะ ยังเป็นล้อกระทะนะคะ S เป็นล้อกระทะแบบเดิมเลยค่ะ ตัวกระจังหน้าของตัวรุ่น S นะคะ จะเป็นไฟธรรมดาแบบนี้เนาะกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะ ทุกคนมา ดูรอบคัน คันนี้มีให้ลูกค้าเลือก รุ่นนี้มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอยู่ 3 สีนะคะ สีขาวนะคะ อยู่ราคายูโร4เนาะ650,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินกับสีเทาโอเพกนะคะ เพิ่มเงิน 7,000 บาทค่าสีเนาะเป็น 657,000 บาทนะคะ ยูโร4ยังมีรถอยู่นะคะ ทักมาสอบถามกันได้เลย แล้วก็ตัวล้อนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปลี่ยนล้อจากล้อกระทะขอบ 15 ไปเป็นล้อแม็กขอบ 18 ได้เลยนะคะ เปลี่ยนจากตัวโรงงานค่ะ สเปคออปชันตัวรถนะคะ ตัว S ไฟเลี้ยวอยู่ข้างตัวรถ สติกเกอร์สเปคแคปนะคะ อยู่ด้านข้าง สามารถเปิดประตูได้ ตัวด้านท้ายนะคะ แบบนี้เลย มีเบาะ นั่งให้ตอนหลังนะคะ แล้วก็เขาก็จะมี หน้าจอสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยสามารถควบคุมมัลติมีเดียได้เช่นกัน ตัวนี้รุ่น S เขาจะเป็นตัวเบาะผ้านะคะ SL เขาจะเป็นเบาะผ้า แล้วก็ตัวสเปครถเขาก็จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้ง เกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์ออโต้จ้า เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ตัวนี้นะคะ ตัวหลังคาลูกค้าสั่ง พิเศษเลย เป็นตัวหลังคาพร้อมผ้ายางปิด ด้านข้าง กันฝนสาดกันฝุ่น กันลมนะคะ กันได้หมดเลย มีกล้องมองหลังนะคะ ที่จับ แบบนี้เลย สามารถจัดรวมได้ในตัวราคารถนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่อยากให้ค่างวดเพิ่ม ก็สามารถจ่ายแยกเป็นตัวเงินสดได้ค่ะ ซึ่งบนกระบะไลเนอร์ของเรานะคะ ตัวนี้แนนใส่กระบะไลเนอร์ให้ลูกค้านะ ซึ่งด้านบนกระบะไลเนอร์นะคะ เขาก็จะใส่ตัวที่นั่งนะคะ หรือเบาะนั่งตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาให้เลย สวยมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งให้ดู สวยอยู่นะ
สบายไหมคะ
อุ้ยนั่งสบายมากค่ะทุกคน แล้วก็ด้านหลังนะคะ เขาก็จะเว้นตัวกระจก ไว้มองผู้โดยสาร ส่วนใหญ่ตัวนี้เขาจะเป็นรถรับส่งพนักงานนะทุกคน ก็ คุ้มครอง ผู้นั่งโดยสารนะคะ ได้จำนวน 10 คนนะคะ คุ้มครองตัวประกันสามารถทำประกันแยกได้นะคะ ตัวทุนประกันก็จะจัดรวมทั้งผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากออกรถสองแถวแบบนี้นะคะ ไว้ใช้งานหางานเนาะก็สอบถามทักนั้นมาได้เลยดาวเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10%เท่านั้นเองค่ะ 10%นะคะ จัดรวมแต่ว่าหากลูกค้าท่านใดที่เคยมีเครดิตที่ล่าช้า หรือว่าปิดงวดไปแล้ว แต่ว่าไปทำที่ไหนก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ขอให้ปิดงวดก่อนนะคะ ดาว 25%ขึ้นไป ทักมาคุยกับแนนได้นะคะ ขอ 25%นะ ถ้าเครดิตล่าช้าแล้วปิดงวดไปแล้วนะคะ ทักมาสอบถามกันได้เลย ฝากช่องทางการติดตามของแนนด้วยนะ ก็คือเพจ YouTube TikTok นะคะ หรือว่าโทร add ไลน์มาได้เลยตามด้านล่างของแนนนะคะ เพจคือ Isuzu เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Isuzu เซลแนนณภัคนะคะ เป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดเลย บ๊ายบาย